ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
คุณชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ Nation ทันโลก
เนชั่นทันโลก
Nation ทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 23 นาฬิกาทาง Nation TV ช่อง 22 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลารายการ Nation ทันโลก We are going to keep up with the world เวลา 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่ง พบกับเรา 2 คนนะครับ ผมชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
และดิฉันปริมกุญชนิตากุญชร ณ อยุธยานะคะ Follow us for the top story that's happened around the world นะคะ ช่วงนี้พวกเราทุกๆคนนะคะยังอยู่ในช่วงไว้อาลัยกับเหตุกราดยิงเด็กเล็ก ศูนย์เด็กเล็กนะคะที่จังหวัดหนองบัวลำพูรู้สึกสะเทือนใจมาก อย่างเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่านอนไม่หลับเลยอะ
ครับ
ไม่อยากจะคิดจริงๆนะคะว่าเด็กตัวเล็กๆนะคะคุณครูจะจากไปก่อนวัยอันควรด้วยฝีมือของคนที่แบบโหดเหี้ยมขนาดนี้ที่สำคัญคือเป็นอดีตตำรวจด้วย
ครับซึ่งเรื่องนี้นะครับนอกจากจะทำให้คนทั้งประเทศรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ประเด็นเรื่องอาวุธปืนนะครับถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราควรที่จะครอบครองอาวุธปืนหรือเปล่าแล้วก็มีข้อมูลออกมาด้วยนะครับว่าประเทศไทยมีอัตราการเสียชีวิตนะครับจากอาวุธปืนติดอันดับต้นๆของโลก
ค่ะ
ข้อมูลขององค์กรที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธปืนแบบเบานะครับหรือว่า Small Arms Survey หรือ SAS ที่มีสำนักงานอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ระบุว่าในระดับสากลประเทศไทยอยู่อันดับที่ 50 ในแง่ของอัตราการครอบครองปืนของพลเรือนต่อหัวเมื่อเทียบกับสหรัฐที่มีสัดส่วนของพลเรือนที่ครอบครองปืน 120 กระบอกต่อประชากร 100 คนและไม่มีประเทศไหนที่มีจำนวนปืนที่อยู่ในครอบครองของพลเรือนมากกว่าจำนวนของประชากร ในขณะที่ประเทศไทยนะครับก็มีสัดส่วนปืน 15 กระบอกต่อประชากร
ค่ะ
100 คน
อืม
แต่ว่าถ้าหากเป็นในระดับอาเซียนนะครับการครอบครองอาวุธปืนถูกกฎหมายในประเทศไทยค่อนข้างจะอยู่ในอัตราที่สูงเมื่อเทียบกับประเทศอื่นโดยปืนที่พลเรือนในไทยถือครองแล้วก็จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีจำนวนกว่า 10 ล้าน3แสนกระบอกหรือเฉลี่ย
ค่ะ
15 กระบอกต่อประชากรทุกๆ 100 คนแต่อันนี้อาจจะไม่ได้หมายความว่าประชากร
อืม
100 คนจะมี 15 คนที่มีปืนนะครับคืออาจจะมีแค่ 3 คนที่มีปืนก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะมีกันคนละ 5 กระบอกใช่ครับแล้วก็นอกจากปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วที่น่ากลัวกว่าก็คือปืนเถื่อนนะครับซึ่งก็มีข้อมูลนะครับว่าในประเทศไทย
หลายกระบอก ใช่
อาจจะมีปืนเถื่อนอยู่ประมาณ6,200,000 กระบอก
นี่เป็นจำนวนที่น่าตกใจมากๆนะคะคุณผู้ชมเอาจริงๆเราลอง search ใน Facebook อะในโซเชียลมีเดียค่ะ
ครับ
ปืนไทยประดิษฐ์หรือแม้กระทั่งเราดูข่าวภายในประเทศที่มีวัยรุ่นตีกันทะเลาะวิวาทกันส่วนใหญ่พอจับกุมเสร็จปุ๊บปืนเถื่อนทั้งนั้น
ครับซึ่งสถาบันเพื่อการวัดและก็ประเมินสุขภาพนะครับหรือว่า IHME ของมหาวิทยาลัยวอชิงตันก็รายงานผลวิจัยเรื่องของภาระโรคของโลกเมื่อปี 2019 พบว่าประเทศไทยอยู่อันดับที่ 2 ในกลุ่มอาเซียนเรื่องตัวเลขการก่อคดีฆาตกรรมด้วยอาวุธปืนโดยเป็นรองแค่ฟิลิปปินส์เท่านั้นครับ
ทีนี้ไปดูค่ะที่เว็บไซต์ World Population Review นะคะเขามีการรายงานสำรวจประเทศที่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าตายจากอาวุธปืนมากที่สุดในโลกประจำปีนี้นะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าพบว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 15 ทีนี้ตัวเลขขนาดไหนประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ 15 นะคะคือที่ 2,804 คนโดยคิดเป็นอัตราการเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ 3.91 คนต่อประชากรทั้งหมด 100,000 คนขณะที่ 5 อันดับแรกของประเทศผู้เสียชีวิตจากอาวุธปืนมากที่สุดนี่ค่ะอันดับ 1 ตามเพลทเลยนะคะบราซิล 49,437 คนสหรัฐอเมริกาค่ะ 37,040 คนเม็กซิโก 22,118 คนอินเดีย 14,712 คนและโคลัมเบียนะคะ 13,171 คนส่วนประเทศในอาเซียนที่มีผู้เสียชีวิตจากปืนมากที่สุด 5 อันดับแรกแน่นอนเมื่อสักครู่คุณดาวบอกไปนะคะฟ
ครับ
ิลิปปินส์แต่มีตัวเลขคุณผู้ชมได้ดูนะคะคือนี่ค่ะฟิลิปปินส์ทั้งหมด 9,267 คนไทยรองลงมาค่ะคือ 2,804 คนจำนวน 2,000 กว่าคนที่เสียชีวิตจากอาวุธปืนในแต่ละปีเนี่ยน่าตกใจมากเวียดนามค่ะสัดส่วนลดลงไปเยอะนะคะ507 คนอินโดนีเซีย 440 คนและเมียนมา 366 คนแต่เอาจริงๆไม่แน่ใจสำหรับเมียนมาเหมือนกันนะเพราะว่าข้อมูลข่าวสารการข่าวของเขาเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้รู้เพราะว่าจริงๆประเทศของเขาค่อนข้างที่จะปิดเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารตัวเลขนี้ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลขจริงก็ได้นะคะ
ครับตรงนี้ก็น่ากังวลนะครับเพราะว่าในอาเซียนเนี่ยก็มีแค่ฟิลิปปินส์กับประเทศไทยเท่านั้นที่ประชาชนสามารถที่จะหาอาวุธปืนมาครอบครองได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายก็จะเห็นนะครับว่าจากประเทศไทยพอลงไปที่อันดับ3เวียดนามเนี่ยตัวเลขมันต่างกันเยอะมากถัดจากประเทศไทยไปนะครับเป็นเวียดนามเนี่ยเขาประชาชนไม่สามารถที่จะครอบครองปืนได้แล้วทำให้อัตราการเสียชีวิตจากอาวุธปืนเนี่ยมันน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด
ค่ะ ค่ะ คือซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีการถกเถียงกันเหมือนกันนะเกี่ยวกับการที่จะครอบครองปืนได้หรือไม่อะไรยังไงก็มีหลายคนที่เขารู้สึกว่าเราอยู่ในสังคมที่ไม่ปลอดภัยอยากที่จะมีอาวุธปืนในการครอบครองเพื่อที่จะได้ป้องกันตัวได้อยากจะให้ปืนเนี่ยเสรีถูกกฎหมายเข้าถึงได้ง่ายแต่อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน
ครับ คือเขาก็มองว่าถ้าคนยิ่งมีปืนเยอะกลายเป็นมันจะยิ่งอันตรายมากขึ้นไปอีกเพราะว่าคนที่มีปืนเราจะไว้ใจได้ยังไงว่าจะไม่เอาปืนที่เขามีเนี่ยไป
ค่ะ
ก่อเหตุอาชญากรรม คือคนที่อยากจะมีเขาก็อ้างว่าอาจจะอยากมีไว้เพื่อใช้ป้องกันตัว
ค่ะ
ผมว่าตรงนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการตรวจประวัติ
ใช่คัดกรองผู้ที่ครอบครองปืนนะคะ
ครับ ใช่ครับว่ามีประวัติอาชญากรรมไหมมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตหรือว่ามีปัญหาเรื่องความรุนแรงในครอบครัวหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ก็น่าจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากอาวุธปืนได้
ใช่ เราไม่ใช่แค่ตรวจครั้งแรกคัดกรองครั้งแรกนะอาจจะต้องมีการรีวิวทุกปีทุกปีใหม่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยประวัติอาจจะดีมากเลยสักพักหนึ่งไปติดยาเสพติดสักพักหนึ่งเริ่มมีความรุนแรงในครอบครัวเพราะฉะนั้นต้องมีการรีวิวมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่ ครับ
คือเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่สลดจริงๆแล้วก็ไม่ใช่สลดแค่ประเทศไทยทั่วโลกก็รู้สึกสลดแล้วก็ไว้อาลัยเพราะว่าคนที่เสียชีวิตอ่ะเป็นเด็ก innocent อ่ะ
ครับแล้ว
ไม่รู้เรื่องมาก่อน
นอกจากเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วคือปัญหาความเครียดในสังคมยุคปัจจุบันก็ทำให้คนที่มีปืนเนี่ยออกมาใช้ปืนในการก่อเหตุร้ายเพิ่มมากขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าเอาไปทำร้ายผู้อื่น
ค่ะ ใช่ หรือแม้กระทั่งหัวร้อนบนท้องถนนเดี๋ยวนี้ก็ชักปืนกันมาแล้วนะคะ
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องของฟ้าฝนช่วงนี้ก็อยู่ในปรากฏการณ์โลกรวนเหลือเกินนะคะไม่ใช่แค่ที่ประเทศไทยทั่วโลกจริงๆทั้งสหรัฐอเมริกาฟิลิปปินส์ตอนนี้ซิดนีย์ออสเตรเลียก็กำลังประสบกับภาวะอุทกภัยอย่างหนักเหมือนกันนะคะไปดูค่ะเพราะว่าเป็นประวัติการณ์เหมือนกันนี่ค่ะสภาพนะคะของนครซิดนีย์ในออสเตรเลียตอนนี้เนี่ยฝนตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันหลายวันแล้วก็ถือว่าเป็นสถิติปริมาณฝนตกสะสมมากที่สุดในรอบ 164 ปีและทางการเขาบอกว่าอาจจะตกยาวเนี่ยหนักๆแบบนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะสำนักงานอุตุนิยมวิทยาออสเตรเลียรายงานว่านครซิดนีย์เมืองใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียณตอนนี้มีปริมาณฝนตกสะสมในปีนี้ 2,213 มิลลิเมตรสูงเกินกว่าสถิติเดิมที่ 2,194 มิลลิเมตรในปี 1950 หรือเมื่อประมาณ 70 ปีที่แล้วและเป็นสถิติสูงสุดนับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกคือปี 1858 ด้วย ในขณะที่ภาคตะวันออกของออสเตรเลียนะคะกำลังจะเผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ระลอกใหม่หลังจากที่เพิ่งมีฝนตกวัดได้ประมาณ 58 มิลลิเมตรซึ่งตกหนักติดต่อกัน 5 ชั่วโมงแล้วฝนน่ะตกต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
โดยสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของออสเตรเลียคาดว่าในวันนี้จะมีฝนตกหนักมากในช่วง 3 วันข้างหน้าด้วยนะคะชายฝั่งภาคตะวันออกของออสเตรเลียก็ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์ลานีญามานานกว่า 3 ปี และก็คาดว่าจะมีฝนตกหนักเพิ่มขึ้นตลอดเวลาที่เหลือของปีนี้ซึ่งลานีญาเนี่ยจะเป็นผลตรงข้ามกับเอลนิโย
ครับ
คือผิวน้ำเนี่ยจะมีระดับอุณหภูมิที่ต่ำลงแล้วก็สลับกันไปกับเอลนิโยกับลานีญาเนี่ยทำให้เกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปรากฏการณ์ภูมิอากาศโลกรวนแล้วเนี่ยทั้งปีเลยอะทั่วโลกประสบกับเหตุการณ์นี้นะคะ
ครับ คือเราจะเห็น extreme weather แบบนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับจากปรากฏการณ์ของลานีญา ซึ่งพื้นที่ทางทิศตะวันตกของนครซิดนีย์ก็ประสบน้ำท่วมรุนแรง 3 ครั้งแล้วนะครับในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา แล้วก็คาดว่าทั้งซิดนีย์และพื้นที่ส่วนอื่นในรัฐนิวเซาท์เวลส์จะเผชิญน้ำท่วมหนักกว่าเดิม โดยในขณะนี้เขื่อนแล้วก็แม่น้ำหลายแห่งได้รองรับน้ำอย่างเต็มที่แล้ว และหากมีฝนตกเพิ่มขึ้นมาอีก ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ ขณะที่มีรายงานนะครับว่าบางเมืองในนิวเซาท์เวลส์ก็เริ่มที่จะมีน้ำท่วมถนนหลายสายแล้ว และชาวบ้านก็ต้องอพยพสัตว์ในฟาร์มเพื่อหนีน้ำขณะที่หน่วยฉุกเฉินของรัฐนะครับ ก็ออกประกาศเตือนน้ำท่วมในหลายพื้นที่ทั่วทั้งรัฐนิวเซาท์เวลส์ครับ
ดูภาพนี่ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะคะทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยตึกใหญ่ๆยังมองเห็นลางๆอ่ะ
ครับ
เพราะว่าฝนตกหนักแล้วเมื่อสักครู่เห็นภาพแบบน้ำที่เป็นน้ำป่าหลากอ่ะก็ค่อนข้างที่จะหนักเช่นเดียวกันคิดถึงประเทศไทยของเราที่มีน้ำป่าหลากไม่ต่างกันเลยพอเจอสภาพอากาศแบบนี้สภาพฝนตกแบบนี้
ครับแล้วอากาศที่ออสเตรเลียเวลาเขาฝนตกหนักนะครับคือเขาจะตกต่อเนื่องติดกันหลายวันจริงๆอย่างประเทศไทยบางทีตกหนักชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็อาจจะหยุดแต่ถ้าหากว่าเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยคือจะตกเบาๆสลับกับตกหนักๆแต่ว่าต่อเนื่องติดกันหลายวัน
ค่ะ ใช่ใช่ อืม นะคะให้กำลังใจกันแล้วกันค่ะส่วนช่วงหน้าค่ะไปอัปเดตเรื่องของการประชุม APEC ที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะคะ 18-19 พฤศจิกายนนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศถึงความพร้อมและสิ่งที่ต้องจับตาในการประชุม APEC ช่วงหน้าค่ะ
ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ Nation ทันโลก
เนชั่นทันโลก
Nation ทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 23 นาฬิกาทาง Nation TV ช่อง 22 อีกแค่ประมาณ 1 เดือนก็จะถึงการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจพิเศษ APEC ครั้งที่ 29 แล้วนะครับ ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤศจิกายนนี้ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว อดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศ และเป็นที่ปรึกษาพิเศษด้านการต่างประเทศของสำนักงานเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ เกี่ยวกับความพร้อมของประเทศไทย แล้วก็ประเด็นที่น่าจับตาในการประชุม APEC ครั้งนี้ครับสวัสดีครับคุณสีหศักดิ์
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าท่านทูตได้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับได้ครับ
นะคะต้องบอกว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วปี 2003 นะคะคุณผู้ชมท่านสีหศักดิ์เนี่ยท่านก็เป็นโฆษกของงาน APEC ด้วยของกระทรวงการต่างประเทศอยากจะถามท่านสักนิดนึงค่ะ 20 ปีผ่านไปครั้งนี้ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพครั้งที่ 2 ในช่วงเวลาที่เป็นซัมมิตคิดว่าบริบทเรื่องของเศรษฐกิจครั้งนั้นกับครั้งนี้เนี่ยมีอะไรที่ต้องจับตาและแตกต่างกันบ้างไหมคะ
คือครั้งนั้นเนี่ยสถานการณ์โลกก็ไม่เหมือนกับตอนนี้นะครับ ตอนนั้นก็สิ่งที่กังวลใจผู้นำเนี่ยที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องของการก่อการร้าย นะครับเพราะฉะนั้นในการประชุม APEC 2003 ที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนเรื่องเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่เมื่อผู้นำเจอกันเนี่ยเขาต้องคุย เรื่องที่ก็อยากจะคุยนะครับและช่วงนั้นก็เป็นเรื่อง การก่อการร้ายที่สหรัฐพยายามขอความร่วมมือประเทศต่างๆนะครับ
ค่ะ ในวันช่วงนั้นใช่ไหมคะ
แต่ พูดถึงตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ท้าทาย มากๆนะครับ โควิด -19 กำลังจะผ่านพ้นไปหวังว่านะครับแล้วก็
ค่ะ
ทุกประเทศก็มีได้รับผลกระทบ ความจำเป็นในการฟื้นฟูเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
คือช่วงโควิดเนี่ยต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ประเทศหลายประเทศเนี่ยมองมันภายในประเทศมากขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับระบบการค้า supply chain เนี่ยมันถูกกระทบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นที่เราจะต้อง หันมา เปิดประเทศ ส่งเสริมการค้าเสรี เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันฟื้นฟูเศรษฐกิจของแต่ละประเทศและของภูมิภาคนะครับอันนี้ก็คือปัญหาท้าทาย ของ APEC ที่เราจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับ แต่แน่นอนเมื่อผู้นำเจอกันเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องเฉพาะ APEC อย่างเดียว
ค่ะ
หรือที่เรียกว่าเป็นระเบียบวาระหลักของ APEC เนี่ยมันก็ต้องมี สถานการณ์ของโลก นะครับ
สงครามรัสเซียยูเครนลักษณะแบบนี้ด้วยไหมคะ
ใน ใช่ครับมันก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับแก้ จะมาใครจะมาร่วมประชุมบ้างมันก็มีประเด็นนี้เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับอย่างเรื่องวิกฤตสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยท่านมองว่าการประชุมเอเปกครั้งนี้นะครับจะมีบทบาทในการช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
คือคงจะไม่ได้มีบทบาทโดยตรงนะครับ แต่แน่นอนถ้าผู้นำประเทศที่เกี่ยวข้องมาเนี่ยนะครับก็คงเป็นโอกาสที่จะมีการพูดคุยกัน ถ้าไม่ได้พูดคุยในการประชุมใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีการพูดคุยกัน นอกห้องประชุมก็ได้
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าที่จริงแล้วการประชุมที่เขาเรียกว่าพหุภาคีแบบนี้ที่มีหลายประเทศเนี่ยอย่างกรณีเอเปกก็ 21 เขตเศรษฐกิจเนี่ยมาประชุมเนี่ย คือเขาถือโอกาสที่จะมาประชุมระหว่างกันเองสองฝ่ายสามฝ่ายด้วย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสนะที่เราจะพูดคุยกันในเรื่องต่างๆ และแน่นอนเรื่องของ
ค่ะ
geopolitics เรื่องของสถานการณ์โลกในปัจจุบันยูเครนเนี่ยมันก็ต้องเป็น topic ของการพูดคุยกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ระหว่างดื่มกาแฟ ระหว่างแยกไปประชุมนะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของความสำคัญหรือความพิเศษของเขตเศรษฐกิจเอเปกบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยในยุคนี้ค่ะมีการร่วมไม้ร่วมมือระหว่างประเทศเกี่ยวกับเขตเศรษฐกิจเยอะมาก แต่เอเปกเนี่ยมีความแตกต่างและพิเศษจากการร่วมมืออื่นยังไงบ้างคะ
คือถ้าเรามอง โลกปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างคือระบบการค้าที่เรียกว่าพหุภาคีเนี่ย
ค่ะ
ภายใต้ WTO เนี่ย มันถูกบั่นทอน คือตอนหลังมันมีมาตรการกีดกันทางการค้า มีมาตรการฝ่ายเดียวของประเทศต่างๆมากขึ้น ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นประเทศหลายประเทศก็หันไป เน้นความร่วมมือระดับภูมิภาค
ค่ะ
อย่าง RCEP เนี่ยเขตการค้าเสรี ที่เรียกว่า Regional Comprehensive Economic Partnership ในภูมิภาคในอาเซียนกับอีก 5 ประเทศเนี่ย
ครับ
นะครับ อันนั้นก็เป็นเขต การค้าเสรีที่มีการเจรจา ใครจะลดอะไรยังไง แล้วก็มีการลงนาม
ค่ะ
ทุกคนมีหน้าที่ที่จะปฏิบัติตามพันธกรณีที่ลงนาม นะครับ ที่ผูกมัด กันไว้ แต่ APEC เนี่ยไม่ใช่ เพราะถ้าดูจากตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย APEC คำนึงถึง diversity คือความหลากหลาย
ครับ
ระดับการพัฒนาเศรษฐกิจไม่เท่ากันแต่เราอยากให้ทุกคนเนี่ยไปสู่เป้าหมายการค้าเสรี
ค่ะ
นะครับ แต่เราจะให้ไปพร้อมกันไม่ได้ เพราะฉะนั้น APEC เนี่ยเป็นการที่ทุกคนมาเพื่อไปไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้ ปีนี้ต้องดีกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่ขณะเดียวกัน มันไม่ใช่ประเด็นเฉพาะการค้าเสรี เพราะจะให้ทุกคนไป สู่การค้าเสรีเนี่ยมันต้องมีการให้ความช่วยเหลือประเทศที่อาจจะด้อย กว่าในแง่การพัฒนาเศรษฐกิจ
ค่ะ
ก็ต้องมีเรื่อง capacity building
ครับ
นะครับด้วย เพราะฉะนั้น APEC ก็ที่แตกต่างก็สรุปก็คือว่า <laughs> การไปด้านการค้าเสรีของ APEC เนี่ย มันไปแบบโดยสมัครใจ แล้วก็เป็นไป ด้วย ความพร้อมของแต่ละประเทศ ส่วนเขตอื่นเนี่ยเขาจะเป็นพันธกรณีที่ทุกคนต้องปฏิบัติไปพร้อม ๆ กันนะครับ
ครับคือ APEC เนี่ยเรามีสมาชิก 21 เขตเศรษฐกิจซึ่งก็มีระดับเศรษฐกิจที่หลากหลายมากตั้งแต่รายได้สูงไปถึงรายได้น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะบอกได้ไหมครับว่าความเชื่อหรือเป้าหมายที่เรามีเหมือนกันก็คือการเปิดเสรีด้านการค้าแล้วก็
ใช่ ใช่ ครับ ใช่
Open Economy
ครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็น จุดกำเนิด ของเอเปกเนี่ย เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าภูมิภาคเนี่ย ค้าขายกันมากขึ้น และการค้าเสรีการลงทุนเนี่ยมันเป็นหนทางสำคัญที่ไปสู่ การพัฒนาเศรษฐกิจและความเจริญก้าวหน้า นะครับ แต่ ความเป็นจริงก็คือว่าเราจะไป พร้อมกันหมดเนี่ยไม่ได้
ครับ
นะครับก็ขอให้ทุกคน มีเป้าหมายเดียวกัน
ค่ะ
นะครับแต่ APEC เองก็พยายามนะครับที่เขาเรียกว่า พยายามเจรจาเขตการค้าเสรีของ APEC ที่เรียกว่า Free Trade Area for Asia Pacific ด้วยกัน แต่มันก็การเจรจาก็ยังอยู่ในระยะเบื้องต้นนะครับ
ที่สุดแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่านับเวลาถอยหลังประมาณสักเดือนนิดๆที่เราจะเป็นเจ้าภาพเอเปกในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่
ครับ
14 นะคะแล้วก็จบไปวันที่ 19 พฤศจิกายนท่านคิดว่าการที่ประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะเป็นเจ้าภาพคนทั่วไปอาจจะมองว่าเอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรกับเขาคนหาเช้ากินค่ำเกี่ยวอย่างไรท่านคิดว่าเรื่องนี้คนทั่วไปควรจะให้ความสำคัญการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้อย่างไรคะ
ใช่
ครับ คือแน่นอนว่า บนโอกาสที่เราจะได้ต้อนรับผู้นำคณะผู้แทนจาก หลายๆประเทศและรวมทั้งสื่อมวลชนและภาคเอกชนด้วย
ค่ะ
เพราะเอาแค่เฉพาะหน้าแล้วกันนะครับก็อย่างน้อย คณะทั้งหลายเนี่ยมาเขาก็ต้อง มาท่องเที่ยวด้วยนะครับมีโอกาสเขาคงไปแล้วก็ซื้อของในประเทศไทย
ครับ
นะครับอันนี้เขาคงเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจไทยช่วงนั้น แต่ผมว่าระยะยาวการที่เราเป็นเจ้าภาพที่ดี นะครับเขาเห็น การรายงานข่าวจากประเทศไทย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ เห็นอาจจะมีข่าวการทำข่าวเกี่ยวกับประเทศไทยด้วยการต้อนรับของคนไทยเนี่ยมันทำให้ ส่งเสริมภาพลักษณ์ของเราโดยรวมนะครับแล้วก็
อืม
ให้เขามีความมั่นใจในประเทศไทยนะครับแล้วที่สำคัญคือให้ประเทศไทยได้กลับสู่จอเรดาร์
ค่ะ
อีกครั้งนะครับ
นะก็เรียกว่าครบรอบ 20 ปีกว่าจะวนมาที่เรามาเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เพราะฉะนั้นก็อยากให้คนไทยทุกคนมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพเอเปกในครั้งนี้ด้วยนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศและที่ปรึกษาพิเศษด้านการต่างประเทศของสำนักงานเขตพัฒนา
ครับ
พิเศษภาคตะวันออกมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับ
แล้วช่วงหน้านะครับเราจะไปติดตามรถบินได้รุ่นใหม่จากญี่ปุ่นนะครับที่ถูกออกแบบให้ปราดเปรียวแล้วก็ประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมติดตามในช่วงหน้าครับ ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ Nation ทันโลก
เนชั่นทันโลก
Nation ทันโลกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 23 นาฬิกาทาง Nation TV ช่อง 22 ไปดูอนาคตของการเดินทางที่ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับนั่นก็คือรถบินได้
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะครับบริษัทผู้พัฒนารถบินได้ในญี่ปุ่นเขาก็ได้เปิดตัวนะครับรถบินได้รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งออกแบบให้มีความปราดเปรียวแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากกว่าเดิมโดยตั้งเป้านะครับว่าจะเริ่มใช้งานได้ในอีก3ปีข้างหน้าครับ บริษัท SkyDrive ซึ่งเป็นผู้พัฒนาและผู้ผลิตรถบินได้และโดรนขนส่งสินค้าชั้นนำของญี่ปุ่นได้เปิดเผยโฉมดีไซน์รถบินได้รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทที่มีชื่อว่า SkyDrive SD05 ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาแต่ทางบริษัทก็หวังว่ารถบินได้รุ่นนี้จะถูกนำมาใช้งานในฐานะแท็กซี่บินได้เพื่อให้บริการในงานมหกรรม World Expo ที่มีกำหนดจะจัดขึ้นในปี 2025 ที่เมืองโอซาก้าของญี่ปุ่น ภาพรวมของรถบินได้ SD05 นะครับก็เป็นยานบินพลังงานไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด 2 ที่นั่งสามารถบินขึ้นแล้วก็ลงจอดในแนวตั้งใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมระบบการบินมีความเร็วสูงสุด 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมีความปลอดภัยสูงเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายที่รถบินได้แบบนี้จะถูกนำมาใช้ในการเดินทางทางอากาศในชีวิตประจำวันซึ่งก็จะเป็นทางเลือกนะครับให้กับคนที่ไม่อยากจะเจอกับรถติดบนท้องถนน
นี่รอเลยค่ะ รอว่าเอามาใช้จริงๆ แต่ว่ารอให้ราคาย่อมเยาก่อนนะ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยรถบินได้เนี่ยช่วงแรกๆ 5 ปีแรกเนี่ยคงจะราคาสูงเหลือเกิน
ใช่ครับแต่ว่าถ้าหากว่ามีหลายบริษัทนะครับออกมาให้บริการมากขึ้นเรื่อยๆราคาก็น่าจะค่อยๆปรับตัวลงมา
นะคะ ใช่ค่ะ ส่วนจับต้องมองจีนในวันนี้นะคะ ที่งาน ASEAN Expo นะคะ ที่จัดขึ้นที่เขตปกครองตัวเองกวางสีจ้วงค่ะ ปรากฏว่าน่ายินดีกับผู้ประกอบการไทยมากๆ เพราะว่าพบว่าสินค้าไทยหลายชนิดเนี่ยเป็นที่นิยมของคนจีนมากๆนะคะ และคนไทยในจีนก็ยังสามารถต่อยอดสินค้าทางออนไลน์ผ่านการไลฟ์ได้ดีอีกด้วย ติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
จุ๊บอยู่กันที่งานอาเซียนเอ็กซ์โปที่หนานหนิงนะคะ ซึ่งครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 19 แล้วค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้จุ๊บอยู่กันที่ไทกัวกวนนะคะ หรือว่าบูธของไทยนั่นเองค่ะ สาเหตุที่เรามาออกบูธในงานนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้บริษัทของลูกค้าของจุ๊บที่ไทยนะคะ ได้นำสินค้าดีๆ มานำสู่ผู้บริโภคที่จีนค่ะ
ปกติงานจัดแสดงสินค้าตัวนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาชมเป็นหมื่นคนต่อวันเลยนะคะก็คือจะมีหน่วยงานภาครัฐของประเทศต่างๆนะคะ รวมถึง DITP ของไทยค่ะ ก็จะมีการคัดสรรผู้ประกอบการไทยเข้ามาออกงานในบูธนี้นะคะ งานนี้เนื่องจากเป็นงานใหญ่จัดแค่ปีละครั้งเองค่ะ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 19 นะคะ เห็นไหมคะ จัดมา 19 ปีแล้วทางบริษัทจุ๊บเองนะคะ ปีนี้เราก็ได้เข้าร่วมเป็นครั้งที่ 2สินค้าของเราอะค่ะก็คือขายในงานอะคือขายดีมากคือปกติอะจะมีงาน 4 วันใช่ไหมคะสินค้าเรา 3 วันก็ขายหมดแล้วค่ะ คือแบบขายดีมากแล้วทุกคนก็ให้การตอบรับที่ดีนะคะ ดังนั้นน่ะจุ๊บแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทอาหารเครื่องสำอางหรือพวกอาหารเสริมต่างๆนะคะคนจีนชอบมากคือจุ๊บเอาสินค้าของอาหารเสริมอะค่ะหรือว่าเครื่องสำอางไปออกบูธโอ้โหคือแบบตอบคำถามลูกค้าไม่ทันเลยจุ๊บเลยรู้สึกว่าจริงๆสินค้าไทยในตลาดจีนอะเป็นที่ตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ งานอีกงานหนึ่งที่เป็นถือว่าเป็นงานอดิเรกของเราเลยก็ได้ค่ะว่าเราชอบนะคะทำด้วยใจนั้นเลยก็คือเป็นงานเกี่ยวกับการไลฟ์สดนะคะไลฟ์สด live streaming นั่นเองพอลองไปได้สักพักเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีความสุขได้เล่าได้อธิบายประสบการณ์ต่างๆหน้ากล้องมีการรับงานนอกบ้างอาจจะไปร่วมกับในส่วนของสถานีวิทยุโทรทัศน์ของท้องที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกวางซีเองหรือที่อื่นๆบ้างค่ะก็เลยรู้สึกว่าชอบเป็นงานอีกงานหนึ่งที่ขาดไม่ได้ หลังจากที่จุ๊บได้เข้าสู่วงการการไลฟ์สดที่นี่นะคะก็คือทำให้จุ๊บรู้สึกว่าจริงๆอ่ะ มันดีมากเลยเพราะว่ามันเท่ากับว่าทางผู้ประกอบการที่ไทยเราก็จะได้ช่วยผลักดันสินค้าเขาด้วยว่าเนี่ยสินค้าไทยมีดีหลายอย่างนะไม่ได้มีดีแค่ที่คุณเห็นนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นเหมือนมันเป็นทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนนะคะมันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นอุปสรรคอย่างแรกที่สำคัญสุดคือภาษาค่ะ
你平时用过泰国的那个化妆品吗？
สำหรับจุ๊บอะจุ๊บรู้สึกว่าการไปลงคอร์สเรียนภาษาไม่ใช่ไม่สำคัญนะคะสำคัญแต่เชื่อไหมคะต่อให้เราเรียนยังไงอะหน้างานอะมันจะไม่เหมือนกันดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพยายามฟังค่ะถ้าตรงไหนที่เราไม่เข้าใจเราก็จะถามเขาเลย
เนี่ยยกนิ้วให้เลยนะคะ และนี่คือคนที่เขาประสบความสำเร็จในการขายสินค้าที่จีน เพราะฉะนั้นใครอยากจะรู้ว่ากลยุทธ์แบบละเอียดละเอียดนะ ในการขายของที่จีนติดตามในรายการจับจ้องมองจีนนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เวลาบ่าย 3:30 นค่ะ
คลิปปิดท้ายรายการวันนี้นะครับเราจะไปดูบรรยากาศของงานคอมิคคอนในนครนิวยอร์กของสหรัฐและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเนชั่นทันโลกในคืนนี้ครับ
ค่ะพบกับเราทั้งสองคนนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งวันนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ